นี่เฌอแตมดูวิดีโอนี้เฌอแตมอยากเล่นแน่นอน เราจะมาทำชงจับฉลากชงเครื่องดื่มค่ะ
จะเป็นของที่กินได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ผสมกันแล้วเนี่ยอาจจะกินไม่ได้
คือเบอร์หกไว้โอวัลติน
โอวัลติน
สี่ช้อน
สี่ช้อน
เฮ้ยฉันจะหวานไปไหนเนี่ยมีน้ำตาลเจ็ดช้อน
กินเสร็จก็ไปเข้าโรงพยาบาลได้เลย พ่อไม่ชอบ
เราว่าอร่อยเทมาเทมา เป็นบาร์เทนเดอร์บาร์เทนดี้กันดีกว่า
เด็กๆให้คะแนนด้วยนะครับว่าท่า shake ใครเจ๋งกว่ากัน
โอ๊ย
มาฉลองครับฉลองเย้อาชนแก้วอ่าหมดแก้วชน
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
แม่มีของเล่น
วันนี้มีของเล่นใหม่ แม่อยากใช้ไอ้นี่นะครับแม่เลยคิดเกมนี้ขึ้นมาวันนี้เราจะทำอะไรกันครับแม่ปูเป้
ใช่ เราจะมาทำชงจับฉลากชงเครื่องดื่มค่ะ
จับฉลากชงเครื่องดื่ม
เป็นบาร์เทนเดอร์บาร์เทนดี้กันดีกว่า
อ่าพ่อเป็นบาร์เทนเดอร์แม่เป็นบาร์เทนดี้นะครับ
อ่า คุณพ่อรู้จักอันนี้หรือเปล่าเนี่ยว่าเขาใช้กันยังไงเนี่ย
เป็น shaker ไง
รู้ใช่ไหม
ก็ใส่ลงไป
โนโอ้เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเปิดตรงนี้
เขาเปิดเขาเปิดอย่างนี้
อ๋อมีอันนี้ไว้ตวง
ตวงนี้ก็ใส่ตุ้งตุ้งตุ้งปิดปิดนี่เช็ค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 แล้วก็เทออกมา
อ๋อ
มันเป็นรูรูกากมันจะไม่ออกมาอะไรอย่างนี้
อ๋อมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
เราก็จะมีกาแฟ มีโกโก้โอวัลติน น้ำตาล ช็อกโกแลต นมข้น แยมสตรอเบอรี่ เกลือ มัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มี
มัสตาร์ด
ใช่ มีมัสตาร์ดด้วย แล้วก็มีนมข้นรสเมลอนอ่าของญี่ปุ่นนะอันนี้
เป็นของที่กินได้ทั้งนั้นนะครับแต่ผสมกันแล้วเนี่ยอาจจะกินไม่ได้
คือทั้งหมดเนี่ยแม่กินได้หมดเลย แม่ไม่อยากได้มัสตาร์ดกับแยมสตรอเบอรี่โอ้มีนี่ด้วย มีเนสวีต้าด้วย มีสามรสเลย
เราจะจับฉลากกันสองครั้ง
จับเบอร์
ครั้งแรกเนี่ยก็คือจะจับฉลากว่าได้ชิ้นไหนนะครับครั้งที่สองก็คือปริมาณ
ใช่
ว่าปริมาณที่เราต้องใส่ลงไปในแก้วเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่ ไปยิงฉุบ
เอายิงฉุบ
ชุบโอ้ย
เป่ายิงฉุบ
ชุบโอ้ย
นะพ่อพ่อก่อนไอพ่อพ่อชนะพ่อมีสิทธิ์เลือกให้แม่ก่อน
โอเค อ่ะ ได้ชาดาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งคืออะไรครับ
เบอร์หนึ่งคือ
เอาเบอร์หนึ่งแล้วแม่ใส่ลงไปในนี้ใส่เข้าไปใหม่อ่ะอ๋อเหรอ
ใส่ที่เดิมใช่ก็ใส่ที่
อ๋อแสดงว่ามีสิทธิ์
เบอร์หนึ่งใช่มีสิทธิ์ซ้ำคือน้ำตาลนะคะปริมาณ กี่ช้อนนะดูจากในนี้
เบอร์หนึ่งคือน้ำตาล หนึ่งช้อน
อุ้ยหนึ่งช้อนทำไมแม่ได้น้อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยเราจะจับกันกี่ฉลาก
จับกันสักคนละห้าฉลาดดีไหม
ได้โอ้จะกินอะไรอ่ะ หนึ่งช้อนใส่ลงไปก่อนเลยอ่า
เบอร์เจ็ด
ดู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 เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ลุ้นนะ
นี่แม่ก็ลุ้นพ่อนะว่าแบบอยากให้ได้แยมสตรอเบอรี่มัสตาร์ดเกลือ
ฮะ
ไม่ใช่เนสวีต้านะคะรสดั้งเดิมหนึ่งซองค่ะ
ฮะหนึ่งซองเลยเหรอ
ก็มันมาเป็นซองอะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องจับอันนี้ไม่ต้องจับปริมาณอันนี้ใส่เลย
ใส่ลงไปเลยหนึ่งซองค่ะอันนี้จริงๆมันชงกับน้ำร้อนแล้วมันอร่อยมากเลยอะกลิ่นมันแบบว่าออกวานิลา แต่วันนี้เราจะมาเช็คกับน้ำเย็นนะคะต้องมาลุ้นเบอร์สิบสองไว้
เบอร์สิบสอง
แม่ได้เนสวีต้ารสชาเขียวอะ แลดูตามๆกันมาไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่อย่างแม่แอบมีน้ำตาลนะมีความหวานนะ
เออเฮ้ยของแม่ยังโอเคนะยังได้ได้ยังได้นี่ของพ่อก็ยังธรรมดาอยู่ใช่ไหม่
โอ้ ใช
หวังว่าจะไม่มี อะไรพิสดาร
มัสตาร์ด วันนี้จริงๆอยากกินจริงๆนะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาอะไรน่าตกใจมา
ใบที่สอง
อะไรอะเบอร์
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า โกโก้หัวชิวอ่ะ
ชิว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 
กี่ช้อน จับในนี้
สองช้อน
อ่ะเฮ้ยแต่ของคุณพ่ออร่อยอ่ะเนี่ยเนสวีต้าใส่โกโก้อ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆไมโลคิวนะอันนี้
อ่า
สองช้อน
มาแต่แม่เบอร์หกไว้
เบอร์หกคือ
แยมสตรอเบอรี่ไม่อยากเลยอ่ะนี่แม่อยากกินเองแล้วเนี่ยหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอ่ะยังยังปราณียังปราณี
รู้งี้นั่งชงกินคนเดียวดีกว่า ไม่รู้จะชวนพ่อมาเล่นทำไม หนึ่งช้อนนะคะ
หนึ่งช้อนมา
โป๊ะโป๊ะเฮ้ยแต่มันอาจจะอร่อยก็ได้นะ
สิบสอง
โอ๊ยเอาอีกแล้ว สิบสอง
อะไรอย่าบอกว่าเนสวีต้าอีกนะ
เนสวีต้ารสชาเขียว
โอ้
คุณพ่อนี่บำรุงสุขภาพน่าดูเลยอะหมดแล้วด้วยล่ะถ้าใครได้เบอร์สิบสองแล้วต้องวิ่งไปเอาในครัวเพิ่มนะ
พ่อมีเนสวีต้าสองอัน
โหบำรุงน่าดูเลยคุณพ่อนี่กี่อย่างละสามคนละสามแล้วใช่ปะตาแม่ เฮ้ยเบอร์หนึ่งน้ำตาล เฮ้ยฉันจะหวานไปไหนเนี่ยสามช้อน
แม่ไม่ค่อยมีความหวานนะแม่เติมหวานใหญ่เลย
อ่า อะไรเนี่ย อุ้ย
ออกแนวเริ่มจะเริ่มกินไม่ได้กันแล้วนะครับ
หนึ่ง โอ้ยเราจะกินยังไง อยากได้อยากได้กาแฟหรือโอวัลตินนะ อาตายโย
เบอร์สาม
เบอร์สามกาแฟเสร็จแน่คุณพ่อ
กาแฟ
กี่ช้อน
มีทั้งโกโก้ทั้งกาแฟ
เสร็จแน่คุณพ่อนั่งตัดวิดีโอตาค้างเลยสี่ช้อน
สี่ช้อน
เสร็จ
โอ้ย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 พอ
แหมแหมแผนแผน
จะล้ม จะล้มแก้ว นี่เวลากินเราต้องกินหมดแก้วไหมเนี่ย
โอ้หมดนี่มีสิทธิ์หัวใจวายนะเราว่านะ
มาอันสุดท้ายของแม่
อ่าสุดท้ายของแม่แล้วนะโหยอะไรเนี่ยยังไม่มีรสมีชาติเลยมีแต่หวานน่ะ
ต้องการอะไรล่ะรสชาติอ่ะ
โอวัลตินละกัน ไว้วันหนึ่งอยากได้กาแฟ ก็ยังก็ยังดีวิแม่ว่าของแม่อร่อยอ่ะเอาสิ
แม่ใส่น้ำตาลอีกแล้วอ่ะ
เอาน้ำตาลเหรอเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
โอ้น้ำตาลนึกว่ากาแฟ
เบอร์หนึ่งน้ำตาล
นึกว่ากาแฟ
แม่ใส่น้ำตาลไปกี่ช้อนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เราเพิ่งใส่น้ำตาลอ่ะ
หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่แล้วก็บวกอีกสาม
สามอีกแล้วอ่ะ
ก็เป็นเจ็ด แม่มีน้ำตาลเจ็ดช้อนอ่ะ
มีน้ำตาลเจ็ดช้อน
กินเสร็จก็ไปเข้าโรงพยาบาลได้เลย
แล้วก็มีแยมสตรอเบอรี่แล้วก็มีอะไรนะเนสวีต้า
โอ้ แปด
ดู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 
เบอร์แปด
เสร็จเลยไม่ใช่
อะไรอ่ะ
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 เออโอนติน
โอวัลติน
โอ้ยของพ่ออร่อยอ่ะกี่ช้อน
ของพ่อมีโกโก้มีกาแฟแล้วก็มีโอวัลติน
เฮ้ยของพ่ออร่อยอ่ะ สองช้อน
สองสองช้อน สองช้อนเรียบร้อยนี่ของพ่อนะครับนี่ของแม่เอางี้เดี๋ยวเราต้องชิมกันทั้งสองคนนั่นแหละ
อ่ะได้เดี๋ยวมาเทใส่ดีชิมกันใส่น้ำก่อน
เด็กๆอยาก เด็กๆเห็นแบบนี้แล้วอยากกินอันไหนอะฮะ
เออเด็กๆอาจจะอยากกินนี้นะแต่แม่อยากกินอันนั้นใส่น้ำนะแม่ให้ใส่นี้ได้คนละห้าช็อตละห้าช็อต
คนละห้าช็อตของโยห้าช็อตยังไม่ท่วมเลยมั้งเนี่ย
ท่วมแล้วมันเยอะมันสนุกตรงนี้แหละโอ้โอ้แม่ชอบอ่ะ
เอาแล้วครับแม่จะเช็คแล้วนะครับ
หนึ่ง สองเห็นไหมสองอันก็ช็อตเลยบอกแล้ว
โอ้สอง เยอะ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 
พ่อนี่
เยอะเยอะอยู่
สามโอ้ตายแล้วห้าช็อตสามช็อตไหม
โอ้ของ แม่ใส่แม่ใส่แค่สามสี่ช็อตก็พอ
สามพอไหม สามเอาไปสามก็พอละเอาไป
แม่ใส่สามนะครับพ่อ หนึ่ง ไม่ต้องช็อตหรอกเนี่ย เล็งด้วยสายตา
แล้วมันจะสนุกอะไรเรามันสนุกตรงนี้แหมมาแม่จะเช็คหรอก
โอ้ดูของพ่อ
เฮ้ยอันนี้คือการซื้อของเล่นใหม่แล้วมันเล่นของเล่นนะเนี่ย
อ๋อฝาใหญ่ปิดแล้วอันนี้ปิดนะครับ
ปิดให้สนิทนะเดี๋ยวเช็คแล้วหกแล้วมาเช็คกัน
เด็กๆให้คะแนนด้วยนะครับว่าถ้าเช็คใครเจ๋งกว่ากัน
โอ๊ย อีพ่อที่เก่งอ่ะไม่ได้วะ โอ๊ย ตัวก็อ้วนอย่างกูอย่างเยอะอีกมันสนุกตรงนี้เห็นเปล่า
ของแม่เนี่ยพ่อว่าก็น่ากินอยู่นะเพราะว่ามันหนักน้ำตาล
ใช่
มันจะไปพลาดตรงแยมสตรอเบอรี่
ไม่หรอกมันคือรสสตรอเบอรี่พอไม่เวลาเขาทำน้ำสตรอเบอรี่เขาก็ใส่แยมนะบางทีอ่ะเออ
อ๋อเหรอ มา
ดึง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 นี่เฌอแตมดูวิดีโอนี่เฌอแตมอยากเล่นแน่นอน อ่า
มาพอ
โอ้ไม่เป็นลม
อุ้ยทำไมของโยมันออกมาตรงนี้อ๋อ
มันจะต้องออกไปตรงนี้ไงเพราะปกติอ่ะเขาก็จะเทกันอย่างนี้
อืม มา อ๋อเรากินกันอย่างนี้
เหมือนที่เหมือนกินเลย
ลิ้นให้เต็มช็อต มาฉลองครับฉลองเย้อาชนแก้วเย้
เย้ ยอนนอนไม่หลับแน่นอน
กินให้หมดเลยนะหนึ่งสองสาม
อร่อย เฮ้ยของแม่อร่อยมาก อร่อยอะอร่อยของโยเป็นไงอะ
มันไม่ไม่ได้เลวร้ายหรอกแต่พ่อไม่ชอบ
เราว่าอร่อยเทมาเทมา
พ่อดีดแล้วเนี่ยกาแฟ พ่อลินให้แม่ มามาแม่ลินให้พ่อบ้าง
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อย
ของพ่อก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับแต่พ่อไม่ชอบไอ้อะไรอะเนี่ยไอ้เนสวิต้า
อันนี้เดี๋ยว
ที่
ผมไม่
เนสวิต้าที่เขาแบบว่าเป็นผงผง
พ่อไม่เคยกินไง เราชอบเพราะเราแม่ชอบปกติแม่กินไง
อ่าจะร้องไง อ่าหมดแก้วชน หนึ่งสอง
อืม
อืม ของแม่อร่อยเลยอะ
เฮ้ยอร่อยทั้งคู่เลยอ่ะ
เรียกว่าโคตรหวาน
เฮ้ย
เพราะว่าหวานกว่ากินน้ำตาลอีก
เฮ้ยแต่ challenge ครั้งนี้ออกมาอร่อยเนาะเนี่ยเก็บไปกินได้อ่ะ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกอย่างนี้มาเล่นกันอีกมีอะไรแนะนำพ่อกับแม่ได้นะครับว่าให้เล่นอะไรสนุกสนุกกันดีนะครับ
อ่าคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยนะคะไปแล้วแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็
เออ
Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ